เมื่อกี้นะคะเราพูดถึงนโยบาย Facebook เรามีจริงๆเรามีกฎประมาณ 5 ข้อ 6 ข้อจริงๆด้วยกันนะคะ ก็เป็นกฎที่เรียกได้ว่าเราต้องรู้เอาไว้เวลาที่เราจะโปรโมทโพสต์หรือทำเพจบางทีอะค่ะ ขั้น basic สุดที่ Facebook จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยก็คือแค่ทำให้โพสต์ของเราไม่สามารถโปรโมทได้ นั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นข้อบังคับเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ถ้าข้อบังคับสูงสุด หรือนโยบายสูงสุด ถ้าเรายังโพสต์สิ่งที่ผิดกฎ Facebook ก็ถูกปิดได้นะคะเพจ แล้วก็เพจอาจจะถูกบล็อกการมองเห็นได้ ใครที่แบบว่าทำเพจแล้วแบบการมองเห็นไม่ค่อยเยอะ เราต้องเช็คเรื่องโพสต์ของเราด้วยนะคะ ถ้าเราทำโพสต์ที่ผิดกฎนโยบาย Facebook บ่อยๆ Facebook จะลดยอดจำนวนการเข้าถึงเพจของเราด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการเก็บคะแนนเพจค่ะ ว่าเพจของเราเนี่ยทำถูกต้องกฎหรือเปล่า เสียงชัดระดับหนึ่งครับ แตกๆหน่อยและเบากว่าเสียงดนตรีไตเติ้ลอ๋อโอเค เดี๋ยวมินพยายามเร่งไมค์ขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็คในระบบนะคะ เสียงสุดแล้วนะคะ สงสัยที่เสียงแตกๆ เสียงมิมเองล่ะค่ะ คอไปแล้วค่ะ พูดมาตั้งแต่9โมงเช้า6ชั่วโมงนะคะ เสียงดังฟังชัดค่ะ สู้ๆ อยู่เรียนจนจบ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทั้ง 97 ท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 อวยพรเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ไปทำกิจกรรมอะไร ก็ขอให้ไวรัสจับต้องไม่ได้นะคะ อยู่ปลอดภัยจนถึงจบหน้าเทศกาลไวรัสกันไปเลยนะคะ ขอบพระคุณทั้ง 99 ท่าน 102 ท่านแล้วนี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทบทวนข้อ 4 ใหม่เลยค่ะ เพราะเมื่อกี้หลุดหายไปโอเค เรามาถึงข้อ 4 กันแล้วนะคะ นโยบายของ Facebook ข้อ 4 ก็คือห้ามใช้ภาพ before and after ห้ามใช้ภาพรีวิวก่อนใช้และหลังใช้นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้รวมถึงคำบางคำ เช่นคำว่าขาย เช่นคำว่า โบท็อกมีอีกหลายคำมากที่ห้ามใช้เราเข้าไปดูกฎ regulation ของ Facebook ได้นะคะว่าอันไหนใช้ได้ และอันไหนใช้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า Facebook เนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามีคนโปรโมทโพสต์ต่างๆ เหล่านี้จำนวนมาก คือแต่ก่อน Facebook ไม่ได้ห้ามเลยค่ะ เขาห้ามหลังจากที่มีโพสต์หลอกลวง โพสต์ที่ไม่เป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรคะโพสต์ที่ คือใช้คำพูดเกินจริงแบบนี้ค่ะ คือ Facebook เขาเรียนรู้มาจากพฤติกรรมของผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่าน ที่ใช้คำพูดที่เกินจริงหลอกลวงทำให้ Facebook เนี่ยค่ะต้องตั้งกฎห้ามใช้คำว่า before and after รวมไปถึงผลลัพธ์ รวมไปถึงคำบางคำที่ห้ามใช้ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค ในการที่จะซื้อขายสินค้า แล้วก็บริการอื่น ๆ บน Facebook ได้อย่างสบายใจ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจกฎของ Facebook แล้วก็ต้องเข้าใจตัว Facebook เองด้วย ว่าเขาทำไมถึงต้องออกกฎต่างๆ เหล่านี้มานะคะ ในส่วนของใครที่จะต้องมีการทำ before และ after จริง ๆ นะคะ ก็ คืออาจจะมีภาพทีหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพโพสต์อธิบายหรือเป็นคลิปวิดีโอของลูกค้าที่ใช้งานจริงๆแบบนี้เป็นต้นสามารถโฆษณาได้นะคะเป็นที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะคะขอบคุณอาจารย์ขอให้อาจารย์ปลอดภัยเช่นกันขอบคุณมากเลยนะคะตอนนี้124ท่านไม่เป็นไรค่ะก็มาเก็บตกกันในช่วงสุดท้ายไปค่ะ ข้อที่5นะคะการขายของบน Facebook ต้องไม่ผิดกฎหมายหรือละเมิดลิขสิทธิ์นะคะไม่อนุญาตให้ขายยาเพื่อผ่อนคลายยาผิดกฎหมายรวมถึงไม่อนุญาตให้ขายยาสูบแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับยานะคะไม่อนุญาตให้โฆษณาอาหารเสริมที่ไม่ปลอดภัยซึ่งต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ Facebook อาหารเสริมขายได้นะคะบางตัวก็โพสต์ผ่านบางตัวก็โพสต์ไม่ผ่านขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ Facebook นะคะโอเคดุลยพินิจของ Facebook เราจะทำยังไงให้โฆษณาของเราผ่านเราสามารถกดอุทธรณ์ได้นะคะอุทธรณ์ในที่นี้ก็คือเราสามารถคุยกับทางทีมเจ้าหน้าที่ของ Facebook ได้ว่าโอเคเราไม่ได้เป็นอาหารเสริมเรามีใบรับรองแบบนี้ทำได้นะคะมันจะมีให้เรากดอุทธรณ์ข้อโพสต์ของเราได้หรือว่าสินค้าของเราได้เพื่อให้คนจริงๆคือเจ้าหน้าที่ของ Facebook จริงๆเป็นคนตรวจสอบไม่ใช่ AI เพราะว่าถ้าใช้ AI ตรวจสอบยังไงก็แทบจะไม่ผ่านอยู่แล้วนะคะคือ Facebook อะค่ะตอนนี้เขาใช้ทีมตรวจสอบก็มีทั้งคนจริงๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็น robot หรือเราที่เราเรียกว่า AI นั่นแหละค่ะเขาจะเป็น robot แล้วเขา robot เนี่ยค่ะเราไม่ต้องพูดถึงเขาทำงานในระดับหน่วยหนักกว่าวินาทีอะค่ะน้อยกว่าวินาทีเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำที่เขาสามารถตรวจสอบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นนะคะก็ค่อนข้างยากที่เราจะเอาชนะ AI ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเราจะต้องขายสินค้าหรือว่าโพสต์ต่างๆให้ตรงกับนโยบายของ Facebook นะคะรวมไปถึงการขายอาวุธยุทธภัณฑ์วัตถุระเบิดสินค้าหรือบริการสำหรับผู้ใหญ่ แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะโฆษณาสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แบบนี้ก็ไม่ได้บางคนขายสินค้ามือสองที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็มาถามว่าอาจารย์คะทำยังไงถึงจะโปรโมทโพสต์ได้ผ่านคำตอบก็คือ Facebook ไม่อนุญาตให้โปรโมทโพสต์สินค้าที่เป็นมือสองแล้วก็เป็นแบรนด์เนมนะคะเพราะว่ามันเป็นการไปละเมิดลิขสิทธิ์แบรนด์ของเขานะคะแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะขายสินค้าปลอมแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะถ้า Facebook ตรวจเจอนะคะก็อาจถึงสิทธิ์ขั้นบล็อกเพจบล็อกโพสต์ไม่ให้โฆษณานั้นผ่านเป็นต้นและณปัจจุบันณสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดแบบนี้สิ่งที่ Facebook ไม่อนุญาตให้ขายก็คือนี่ค่ะขึ้นมาข้างๆเลย ไม่สามารถขายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์บน Facebook ได้รวมถึงเจลล้างมือแอลกอฮอล์ คือหลาย ๆ ท่านตอนนี้ยังโพสต์ ถ้าโพสต์ปกติทั่วไปอะค่ะ จริง ๆ ถ้า Facebook ยังตรวจไม่เจอ คือตอนนี้ AI พยายามทำงานอยู่ มันกำลัง collect data ก็คือเก็บข้อมูลเพจจำนวนเยอะ ๆ ให้รู้ว่านี่คือการโพสต์ขายหน้ากากอนามัย โพสต์ขายเจลแอลกอฮอล์เพื่อรวบรวมข้อมูลเยอะๆ วันนี้ถ้าเรายังโพสต์ขายได้อยู่แสดงว่า AI มันยังตรวจไม่เจอแต่วันหนึ่งก็จะเจออยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามขายนะคะ ถ้าขายเราจะเจอข้อความนี้ทันทีว่า Facebook ไม่สามารถขายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์บน Facebook ได้ เราจำกัดการขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับไวรัสโคโรนาโควิด -19 ดังนั้นบุคคลอื่นจะไม่เห็นรายการสินค้านี้ ดังนั้นถ้าเราโพสต์รายการสินค้านี้ลงไปปุ๊บ มันก็จะถูกปิดกั้นการมองเห็นนั่นเองนะคะคือตอนนี้ไม่สามารถทำได้แต่หน้ากากผ้ายังทำได้อยู่นะคะ โอเค ชัดเจนนะคะ มีใครขายพวกเจลอนามัยเจลล้างมือไม่ใช่ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะรวมถึงหน้ากากอนามัยตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้วค่ะ หน้ากากอนามัยแบบทางการแพทย์ขายไม่ได้เนาะโอเค เข้าใจเขาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ ประเทศ ไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ขายเกินราคาหรือกักตุนสินค้าเพื่อจำหน่ายเอง Facebook เขาก็ต้องตัดช่องทางนี้เพื่อไม่ให้ Facebook เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการขายสินค้าเกินราคาและการกักตุนสินค้านะคะ โอเค ครบถ้วนกฎทั้ง 5 ข้อของ Facebook ที่วันนี้เอามาฝากกัน 6 ข้อนะคะมีอีกข้อหนึ่งนะคะข้อสุดท้ายเลย กฎข้อสุดท้ายเลยเวลาที่เราทำโพสต์ค่ะ คลิกที่รูปนี้เลยหรือว่าทำโพสต์เพื่อแสดงว่ามีปุ่มต่างๆ แล้วลิงก์ URL ไป หรือว่ามี URL ที่เขาเรียกว่าใครลิงก์อะค่ะ ลิงก์เว็บไซต์หรือว่าอะไรต่างๆอะค่ะ ค่อนข้างที่ Facebook จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบลิงก์นั้น ยิ่งโพสต์ของเราที่เราโปรโมทมีลิงก์เยอะอันนี้เราพูดไปแล้วเนาะในส่วนของการทำโพสต์ที่มีลิงก์อะค่ะที่จะทำให้ค่าโฆษณาแพงอะค่ะ มันก็จะเกิดการตรวจสอบโฆษณาที่ค่อนข้างนานFacebook จะตรวจสอบโฆษณาค่อนข้างนานแล้วถ้าคือบางทีอะค่ะ ลิงก์มันก็ถูกต้องไปตามเว็บไซต์ที่แบบเป็นเว็บไซต์เราจริงๆ บางที AI อะมันก็บอกว่าไม่อนุมัติ คุณไป landing page หรือคุณไปเพจที่ไม่ถูกต้อง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องเราไปอ่านกฎของ Facebook ครบทุกข้อ แต่ Facebook ไม่อนุมัติโฆษณาของเรา สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือไปอุทธรณ์กับ Facebook นะคะ อุทธรณ์คือมิ้มเคยอุทธรณ์นะคะ อุทธรณ์บ่อยมากคือเราทำถูกต้องอะแต่เราต้องมองว่าเราคุยกับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นคนอนุมัติข้อความ หุ่นยนต์เป็นคนอนุมัติโพสต์โฆษณาโปรโมตต่างๆ หุ่นยนต์ยังไงมันหุ่นยนต์ทำงานโดยการที่มันเก็บข้อมูลจำนวนมหาศาล แล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เราโพสต์ค่ะ ว่าตรงกับสิ่งที่มันผิดกฎไหมตรงกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไหมบางทีหุ่นยนต์มันก็ไม่ได้ทำงานครบ 100%นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีตกหล่น คือเราทำถูกต้องแล้วหุ่นยนต์มองว่าผิด เราก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook เพื่อทำการขออุทธรณ์เราจะเรียกว่าการขออุทธรณ์นะคะว่าโพสต์ของเราเนี่ยทำถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องอย่างไรคุณกรุณาอธิบายเราจะได้แก้ไขให้ถูกต้อง อันนี้จะเป็นคำพูดประจำของมิมเลยนะคะ ว่าโพสต์นี้เราทำอย่างถูกต้อง หากไม่ถูกต้องส่วนใด กรุณาอธิบายเราจะได้แก้ไขให้ถูกต้องแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราส่งข้อมูลไปหาเจ้าหน้าที่ทาง Facebook ถ้าเขาอนุมัติ เขาก็จะบอกขออภัยด้วย ในความไม่สะดวกเราได้อนุมัติโพสต์ของคุณเรียบร้อยแล้ว เราได้อนุมัติการโปรโมทของคุณเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าโพสต์ของเราไป ไม่ถูกกฎ Facebook หรือไม่ถูกนโยบายของ Facebook นะคะ Facebook เขาจะอธิบายมาเลยว่า อย่างเช่นว่าคุณใช้โลโก้ของ Facebook และ asset อื่น ๆ ที่เป็นสินทรัพย์ของ Facebook ซึ่งเราไม่อนุญาตให้ใช้สินทรัพย์ต่าง ๆ เหล่านั้น ซึ่งคำพูดอาจจะไม่ประมาณนี้นะคะ แต่สรุปใจความแล้วก็คือประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎต่างๆ ที่มิมรวมมาให้ทั้ง 6 ข้อนี้ก็เป็นกฎที่หลาย ๆ คนเจอ แล้วก็มีปัญหาทำให้ไม่สามารถโปรโมท Facebook ได้นะคะ โอเค มาถึงช่วงของการถามตอบแล้วล่ะค่ะ ฝากร้านได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ โอเค ฝากร้านได้ด้วยนะคะ ถามตอบได้เลยนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าระหว่างที่มิมสอนไปนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่ามิมก็ มีตอบคำถามบ้าง แต่อาจจะไม่ครบถ้วนนะคะ วันนี้เรามีเวลาเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวให้เวลาสัก 5 นาที 10 นาทีในการถามตอบนะคะ เน็ตหลุดไหมคะ ไม่หลุดเนาะโอเค มีใครมีคำถามไหมคะ มีคำถามส่วนไหนที่วันนี้มิมสอนไปแล้วไม่เข้าใจ อ๋อ 5 ข้อนี้ผมเห็นคนไลฟ์ขายสินค้าลิขสิทธิ์เยอะมากๆ คือโพสต์เราสามารถโพสต์ได้นะคะแต่เราไม่สามารถโปรโมทได้นะคะ แต่จริงๆถามว่าผิดกฎ Facebook ไหมผิดกฎนะคะ ไม่ได้คือ Facebook เขาไม่สนับสนุนการทำละเมิดลิขสิทธิ์รวมถึงการผิดกฎหมายต่างๆด้วย โอเคค่ะ คุณยศลันนะคะ เรามีวิธียิงโฆษณาไปหาลูกเพจของลูกค้าหรือสมาชิกคนในกลุ่มซื้อขายเฉพาะของคนอื่นได้ไหมครับ จริงๆทำได้นะคะทำได้ในที่นี้คือเราจะต้องรู้ว่า ชื่อ Facebook เขาอะไร เราจะต้องเก็บข้อมูล คือเวลา ที่มิมเคยทำนะคะ ก็คือมิมจะมีอีเมล ที่เขาใช้เล่น Facebook อะค่ะ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะ เราไปทำ ad โฆษณาข้างหลังใส่ข้อมูลไปบอก Face ไปทำโฆษณาเฉพาะ เพื่อที่จะยิงไปหาคนกลุ่มเหล่านี้เลยนะคะทำได้นะคะ เพจไม่มีตัวจัดการธุรกิจทำยังไงดีคะ ไม่สามารถเซตกลุ่มเป้าหมายได้ทำยังไงดีคะ ในตัวจัดการธุรกิจนะคะ คุณ ชะยา มิมอ่านขออภัยนะคะ ชยาออนหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะ ก็คือถ้าเพจไม่มีตัวจัดการธุรกิจคุณชยาออนดูผ่านมือถือหรือว่าทางเพจทางคอมพิวเตอร์คะถ้าปกติแล้วอะค่ะ ตัวจัดการธุรกิจส่วนใหญ่จะมีทุกเพจนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเราอันนี้มินไม่แน่ใจว่าคุณชยาออนหมายถึง ในคอมหรือว่าในมือถือนะคะ ถ้าในมือถืออะค่ะ เราจะต้องไปคุณชยาออนจะต้องดูว่า Facebook ที่เราเล่นกับแอดมินเพจที่เราเป็นแอดมินเนี่ยใช้อันเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะลิงก์ให้แบบ auto เลยนะคะ ถ้าใช้คนละอันมันจะหากันไม่เจอ แล้วมันก็จะไม่มีตัวจัดการนะคะต้องลองไปเช็คตรงนั้นดูค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณชยาออน เขียนชื่อภาษาไทยมาให้ด้วย ใช้ผ่าน PC ใช้ผ่าน PC คุณชยาออนเข้าไปตรงมิมอธิบายไว้ตรง chapter 3 มันจะมีเราเข้าไปหน้า Facebook ปกติเลยค่ะ ที่มันมี หน้าจัดการนะคะเราคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็เด้งลงมา มันจะมีคำว่าจัดการโฆษณาอยู่ตรงนั้นนะคะ ผมเจอปัญหา คุณรุ่งธรรมนะคะ มาจากคุณรุ่งธรรม คุณรุ่งธรรมบอกว่า ผมเจอปัญหาคนอื่นเข้ามาโปรโมท แล้วเหมือนค้างจ่ายจะแก้ไขยังไงครับจำนวนเงิน 0.09 US เช็คแล้ว เลขบัตรไม่ใช่ของเรา อย่างนี้แสดงว่า เพจเนี่ยอาจจะเป็นเพจของเราเลยใช่ไหมคะ คือมันอาจจะมีการผิดพลาดอะค่ะ ที่คนอื่นแบบคือเพจอะค่ะเวลาที่เราจ่ายค่าโฆษณาต่างๆอะมันจะมีเหมือนเลขบัตรประชาชนเลยค่ะ แต่ว่าที่เราเห็นในสไลด์ของมิมมิมทำการบังเอาไว้ ซึ่งตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่สำคัญ เป็นตัวเลขเขาเรียกว่าเป็นหลังบ้านของแอดมินคนสำหรับคนที่จ่ายเงินมันจะมีเลขประจำรหัสสำหรับการจ่ายเงินเหล่านั้น ซึ่งเวลาที่เขากดจ่ายเงินคนอื่นที่กดค้างเอาไว้เขาอาจจะกรอกเลขแล้วบังเอิญมาชนกับตัวเลขของเราที่เป็นเพจของเรานะคะ วิธีการ แก้ไขค้างจ่ายมิมไม่แน่ใจว่า คือวิธีการเซตนะคะ คือมิมไม่แน่ใจว่า ค้างจ่ายในโปรโมทแบบโพสต์หรือเปล่านะคะ ถ้าโพสต์ก็สามารถลบโพสต์นั้นได้ไม่เข้าใจว่าค้างจ่ายที่ไหนนะคะ คุณจรินทิพย์สร้างเพจเปิดสอนทำขนมควรเลือกกลุ่มธุรกิจใด อันนี้ตอนเลือก template ใช่ไหมคะ สอนใช่ไหมคะ ถ้าสอนเป็นคลิปวิดีโอหรือเปล่าคะ ถ้าสมมติเป็นคลิปวิดีโอมิมแนะนำให้เลือก template วิดีโอนะคะ มันมี template วิดีโอด้วยนะ คุณจรินทิพย์เลือกไปนะคะ จะมี template วิดีโอมันจะได้โชว์หน้าวิดีโอของเรามาเลย หรือถ้าเราตั้งใจจะทำเพจสอนนะคะ ก็ทำเป็นธุรกิจแบบ ให้ความรู้ก็ได้ค่ะ มีเพจที่มันมีธุรกิจนะคะ เป็นธุรกิจเฉยๆก็ได้หรือช้อปปิ้งก็ได้นะคะ ทีมงานขึ้น อ๋อ โอเค มีปุ่มโฆษณาบน Facebook เท่านั้นค่ะ อันนี้เราคุณ คุณชยาออน
ไม่มีตัวจัดการธุรกิจ
คุณ อาจารย์มิ้มคะพอดีว่ามีคนถามว่าแอปแต่งภาพ
ค่ะ
cover แบบมืออาชีพนอกจากตัว Canvas แล้วมีตัวไหนแนะนำอีกไหมคะ
ถ้า Canvas ง่ายสุดเพราะเขาจะมีไซส์ให้เราเลย แนะนำ Canvas นะคะ เพราะว่า Canvas มันจะไซส์มันจะเขา setting มาเป็นไซส์ของ cover Facebook เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ควรใช้โฆษณาตัวเดิมเท่าไรคุณจิรเดชนะคะแล้วจึงเปลี่ยนโฆษณาใหม่คือมิ้มจะพยายามเลือกคำถามที่มิ้มคิดว่าน่าจะหลายๆท่านอาจจะเจอนะคะหรืออาจจะเจอในอนาคตถ้าเปิดเพจแล้วเป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่เจอแล้วก็ชอบมาถามมิ้มนะคะเพื่อที่จะได้ตอบทุกๆท่านด้วยควรใช้โฆษณาเดิมนานเท่าไรจึงเปลี่ยนโฆษณาใหม่เพื่อป้องกันการจ่ายโฆษณาแพงครับ คือ ถามว่านานเท่าไหร่จริงๆเป็นเดือนก็ใช้ได้นะคะไม่แย่แต่บางท่านใช้เป็นปีอะค่ะ <laughs> บางโพสต์เนี่ยมิ้มเห็นบางธุรกิจอะค่ะโอ้โหคนกดไลค์เป็นหมื่นพอไปดู original post มาจากตั้งแต่ปี 2017อะค่ะอย่างนี้ก็จะทำให้โฆษณาเราแพงขึ้นนะคะจริงๆใครโพสต์หลายๆอันก็ทำได้แต่ถ้าเรายอมรับกับค่าโฆษณาที่มันแพงขึ้นทุกวันได้แล้วแต่เราอะค่ะว่าเราจะยอมรับได้มากแค่ไหนถ้าเราคิดว่าโอ้โหเราไม่สามารถทำโพสต์ที่เจ๋งได้เท่ากับโพสต์นั้นแล้วเราคิดว่าโพสต์นี้เจ๋งเจ๋งสุดแล้วแล้วโพสต์อื่นที่เราเคยทำมายอดไลค์เพจก็ไม่ได้เท่าเดิมแล้วแล้วก็ลูกค้าไม่ค่อยมาสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้เพจเดิมก็ได้แต่ว่าค่าโฆษณาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แอดมินเพจสามารถมีได้กี่คนครับตอนนี้มิมเจอแบบไม่จำกัดเลยอะค่ะสามารถเข้าได้เนาะ เพจสอนต้องใช้โปรแกรมอะไรทำไลฟ์คะแบบอาจารย์มิมได้บ้างคะโอเคถ้าตอนที่มิมใช้นะตอนนี้นะคะเราใช้โปรแกรม OBS นะคะเราก็ผ่านระบบกล้องแบบ Full HD ก็คือต่อกล้องที่มันมีความคมชัดแบบ Full HD เลยแล้วก็ มีโปรแกรมที่คอย control ข้างหลังที่เราจะสามารถขึ้นสไลด์มีตัวเลขมีตัวหนังสือวิ่งไปวิ่งมาเหมือนตอนพิธีเปิดของเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะทางกรมมีสอน Facebook Live แบบมืออาชีพด้วยนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าที่ผ่านมาเคยมีด้วยนะคะลองติดตามเพจของทางกรมดูนะคะเขาค่อนข้างมีคอร์สที่น่าสนใจมากๆนอกจากพื้นฐานการขายออนไลน์บน Facebook แล้วก็ยังมีคอร์สอื่นๆที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ Canvas อยู่ไหนครับ Canvas นะคะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในมือถือของเราหรือเข้าผ่านคอมพิวเตอร์พิมพ์ Google ได้เลยค่ะ Canvas แต่ถ้าเข้าในมือถือนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Apple Store หรือ Google Play ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่า Canvas ได้เลยนะคะ สร้างอัลบั้มโพสต์ในเพจเป็นอัลบั้มเลยใช่ไหมคะ แล้วคนเข้าถึงน้อยถึงไม่เข้าถึงเลยเป็นเพราะอะไรครับ คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะ เวลาที่เราโพสต์แบบเป็นอัลบั้มมาแน่นอนว่าในโพสต์นั้นมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยลงรูปลงรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะ แต่เราต้องมองว่าเหมือนที่เราส่งไปรษณีย์อะค่ะจำได้ไหมคะ ถ้ายิ่งโพสต์ไหนมีข้อความเยอะๆ เราต้องดูว่าโพสต์อัลบั้มของเราเนี่ยมีข้อความในนั้นเยอะหรือเปล่า หรือมีรูปภาพที่ เวลาที่เราถ่ายไปยังโลโก้ หรือถ่ายไปยังผลิตภัณฑ์สินค้าค่ะ ที่มันจะมีรายละเอียด บรรจุภัณฑ์ฉลาก Facebook ตีว่าเป็นข้อความนะคะ Facebook ตีว่าเป็นข้อความนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้การจ่ายค่าโฆษณาค่อนข้างแพงแล้วก็การเข้าถึงค่อนข้างน้อยนะคะ วิธีเช็คดูหลังบ้านค่ะ วิธีเช็คดูหลังบ้านนะคะ ถ้าเราเข้าในมือถือของเรานะคะ เข้าแอปพลิเคชัน Facebook เลยนะคะ วิธีเช็คดูหลังบ้านทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเอากล้อง ให้กล้องโฟกัส วิธีเช็คดูหลังบ้านนะคะ ก็เข้าไปที่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ค่ะ กล้องโฟกัสไหมคะ
บอกให้รอวางรอวางที่
โอเค
มันเข้าใกล้น้องอยู่
โอเค กดโฟกัสหนึ่งทีค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวมิมเข้าให้ดูใหม่นะคะ มิมเข้ามาที่หน้าเพจของเรานะคะ ข้างบนนี้มันจะมีภาพรวมการโฆษณาต่างๆนะคะ เลื่อนให้สุดเลยนะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้ข้างบน เข้าคำว่าเพิ่มเติม เสร็จแล้วเราจะเห็นคำว่าข้อมูลเชิงลึก นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลหลังบ้านของเรานะคะ จะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นของ คอมพิวเตอร์เลย แต่ว่าบางฟังก์ชันก็อาจจะไม่มีนะคะ อันนี้คือวิธีดูข้อมูลหลังบ้านเข้าได้แล้วใช่ไหมคะทุกท่าน ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถาม บางทีอาจเข้าไปไม่ทราบว่าเข้าตรงไหนนะคะ ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับคำถามค่ะ เหมือนนางงามเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถาม โอเคณตอนนี้นะคะ มิมว่าเวลาน่าจะพอสมควรแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ มิมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ชม Facebook Live การสอนในครั้งนี้ของเรานะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่ขัดข้องไปตัดจบก่อนเวลานะคะ เราก็มาแก้ตัวในโพสต์นี้ เราก็ทำให้หลายๆท่านหายไปนะคะ วันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดพูดเร็วเกินไป พูดไม่ชัด อาจจะมีบางคำออกเสียงผิด หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ผู้เรียนทางบ้านเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยตรงนี้อาจารย์ไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยค่ะมิมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าระบบมีความขัดข้องหรือกระตุกอย่างไรนะคะทางเรานะคะจะเก็บทุกเขาเรียกว่าเก็บทุกข้อผิดพลาดไปปรับปรุงเพื่อให้การสอนครั้งต่อไปเนี่ยนะคะ ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นวันนี้นะคะมิมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นอาจารย์คนแรกที่ได้มาสอนออนไลน์แบบนี้นะคะก็ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แบบนี้ทุกท่านก็อยากให้ทุกท่านนะคะอยู่บ้านเพื่อชาติอยู่บ้านเพื่อคุณหมอนะคะแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองดีๆอย่าเป็นคนหนึ่งที่เพิ่มปริมาณจำนวนผู้ป่วยในประเทศไทยนะคะรักษาตัวของท่านให้ดีนะคะแล้วก็ทุกเทคนิคทุกข้อมูลที่มิมให้ไปนะคะก็มิมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากก็น้อยในวันนี้นะคะซึ่งถ้าทุกท่านต้องการที่จะติดต่อมิมนะคะก็สามารถติดต่อมิมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะก็มีทั้งเบอร์โทร Facebook ถ้าสะดวกที่สุดนะตอนนี้ก็จะเป็น Facebook ตัวนี้นะคะก็เข้ามาส่งคำถามได้เลยมิมจะตอบได้เร็วมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่อยู่กันถึง session สุดท้ายรวมไปถึงทุกท่านที่เข้ามาตั้งแต่ session แรกด้วยนะคะวันนี้มิมต้องลาไปก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงมีคุณโดนัทมาแจ้งข่าวสารของทางกรมอีกนะคะวันนี้มิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับหลักสูตรแรกของเราของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในเรื่องของพื้นฐานการขายสินค้าออนไลน์บน
เอาช่องทางออก
Facebook โดยอาจารย์เจนจิราศรีหรืออาจารย์มิ้นของเรานั่นเองค่ะโดยคิดว่าทุกท่านนะคะจะได้รับเทคนิคดีๆในการนำไปปรับปรุงหรือสร้างเป็นโอกาสในการขายสินค้าออนไลน์ต่อไป แล้วก็มีทุกท่านถามเข้ามามากเลยค่ะว่าศุกร์หน้ามีอีกไหม หรือว่าจะมีคอร์สอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกเราก็เลยมีข่าวดีมาบอกค่ะจาก feedback ที่ส่งกันเข้ามา ให้ติดตามดูที่เพจ Digital DIP ค่ะเราจะมีข่าวดีมาประกาศว่าเราจะมีหลักสูตรออนไลน์เพิ่มอีก1คอร์สด้วยกันโดยจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 10 เมษายน แต่จะเป็นในเรื่องหัวข้อไหนนั้นนะคะต้องลองติดตามตรงหน้าเพจ Facebook ของเรานะคะย้ำอีกทีที่เพจ Digital DIP ส่วนวันนี้ค่ะก็ในเรื่องของเทคนิคถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะคะสำหรับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมของเราค่ะพยายามที่จะพัฒนาผู้ประกอบการค่ะให้สามารถขายสินค้าออนไลน์ได้และสู้วิกฤตครั้งนี้วิกฤตของโลกโควิด -19 ไปด้วยกัน อีกอย่างที่ขอย้ำค่ะก่อนที่เราจะจากลากันไปแบบสอบถามตัวนี้ค่ะจะช่วยให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะสามารถเข้าใจได้มากขึ้นว่าผู้ประกอบการหรือผู้สนใจค่ะ มีความต้องการหรือต้องการรับบริการทางใดรวมถึงเทคนิคหรือวิธีการในการที่เรียนการสอนค่ะ อยากให้เราปรับปรุงทางใดมาก รบกวนทุกท่านนะคะ เข้าไปตอบแบบสอบถามค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่ตรงหน้าในกลุ่มนะคะ ซึ่งจะมีแบบสอบถามเป็น Google Form สละเวลาประมาณ 3 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วทางเราก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ วันที่ 10 เมษาเราจะมีนัดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงซะติดตามได้ที่เพจ Digital DIP หรือคอมเมนต์แนะนำมาได้ว่า ท่านที่อยู่ทางบ้านคะอยากเรียน การออนไลน์แบบไหนเรื่องอะไรลองแจ้งเรามา แล้วเราก็จะจัดให้ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ